สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ กลับมาพบกับครูกั๊บนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการหาคำตอบ โจทย์ปัญหาของทศนิยม สองขั้นตอน นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกกับการลบ ทศนิยม เมื่อวันเมื่อวานนี้วันจันทร์เราเรียนเรื่องการคูณและการหารทศนิยม อ่าฮะนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมารวมกัน ผสมเลยล่ะ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือมีสองขั้นตอนอย่างน้อยๆ ต้องมีการทำสองครั้ง ลองดูนะ การทำโดยสองขั้นตอนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาทศนิยมสองขั้นตอนได้ อ่า นะครับ มาดูกันวันนี้คลิปวิดีโอจะสั้นครับ สั้นๆทุกวันนะครูกั๊บอะนะครับ พยายามจะทำให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะว่ามีหลายหลากหลายวิชาที่เรียนต้องเรียนนะครับ ก็พยายามสลับหมุนเวียนกันไป แล้วก็สังเกตได้ว่าจะมีคณิตศาสตร์เนี่ยเกือบทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นวิชาที่ ตัวครูกั๊บเองเนี่ยเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์เองด้วย แล้วก็ จริงๆแล้วมันมีเรียนทุกวันยกเว้นวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าก็พยายามทำให้เวลาเรียนของวิชานี้นะครับ มันน้อยนิดหนึ่งแต่ยังได้ความรู้อยู่ นะครับ สิบ สิบห้า นาทีไม่เกินนั้นนะครับ การบ้าน หนึ่ง สอง ข้อ ถ้าเป็นข้อที่ยากถ้าเป็นง่ายๆหน่อยก็อาจจะมี สี่ ข้อนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา น้ำหวานนะครับ ราคาขวดละ สี่สิบเก้า บาท ดาราให้เงินไป สองร้อย บาท ได้รับเงินทอน ห้าสิบสาม บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าดาราซื้อน้ำหวานกี่ขวดนะครับ น้ำหวานราคาขวดละ สี่สิบเก้า ดาราให้เงินไป สองร้อย ได้เงินทอนมา ห้าสิบเจ็ด บาท ดาราซื้อน้ำหวานกี่ขวด มาดูกันครับ มาดูกันก่อน สิ่งแรกที่เขาทำเขาทำอะไรครับ เขาหาราคาน้ำหวานทั้งหมดนะครับ เขาหาราคาราคาน้ำหวานทั้งหมด เราจะหาได้ยังไงล่ะ เราให้ตังไป สองร้อย แล้วทอนได้มา ห้าสิบสาม บาท เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่ให้แม่ค้าลบด้วยเงินทอน ก็คือเท่าไหร่ สองร้อย ลบ ห้าสิบสาม นั่นคือราคาของน้ำหวาน ถูกไหม ถูกไหม หลังจากที่เราได้ราคาน้ำหวานแล้ว แล้วทำไงต่อ ราคาน้ำหวานทำไงต่อ เขาบอกว่าน้ำหวานขวดละ สี่สิบเก้า บาทเลยเลย นำ สองร้อย ลบ ห้าสิบสาม เนี่ยใส่วงเล็บซะ เพื่อหาราคาก่อนใช่ไหม หาตังค์ก่อนใช่ไหม แล้วนำมาหารกับ สี่สิบเก้า บาท นี่แหละครับ คือการวิเคราะห์ นี่แหละครับ คือการทำสองขั้นตอน เราจะเริ่มใส่วงเล็บในขั้นตอนแรก แล้วก็เพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าการทำไมครับ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาสองขั้นตอน เพราะฉะนั้นประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ก็เลยเขียนได้ว่าเท่าไหร่ครับวงเล็บเปิดสองร้อยลบห้าสิบสามวงเล็บปิดหารด้วยสี่สิบเก้านะครับเราจากการที่เราไปคิดวิธีทำทำทำได้คำตอบมาเป็นสามขวดอ้าวมาดูตัวอย่างต่อไป แม่ค้ามีปลาหมึกแห้ง สี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมขายไป อืมข้อนี้ครูกัฟอยากจะ ทำให้จัง นะครับสักครู่นะ อ่ะมาดูกัน ข้อนี้นะครับแม่ค้ามีปลาหมึกแห้ง สี่สิบห้าจุดแปด อะไรครับ สี่สิบห้าจุดแปด กรัม ขายไป อู้อู้อู้ ขออภัยครับ ขายไป ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลกิโลกรัม ที่เหลือแบ่งใส่ถุงถุงละโอ้โหถ้าใครเจอคำว่าแบ่งใส่ถุงถุงละนี่ยิ้มหวานเลยนะจริงๆแล้วนะใช่ไหมครับยิ้มหวานเลยใช่ไหม ทำทำอะไรจำได้ไหมนำมา นำอะไรบอกครูสิ นำมาพูดให้คนคนข้างบ้านได้ยินพูดให้ป้าข้างบ้านสงสัย นำมาทำอะไรลูก นำมาหารไงครูครับ ใช่เปล่า นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนดูครับสังเกต สังเกตครับเขาบอกว่าแม่ค้ามีปลาหมึกแห้ง สี่สิบห้าจุดแปด ขายไป แล้วก็เหลือครูครับถามว่าเขาพูดคำว่ามีเท่านี้ขายไปเท่านี้แล้วเหลือเอามาทำอะไรกันก่อนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเอาเริ่มต้นก่อนเอามาทำอะไรกันครับ นำมาทำอะไรประโยชน์สัญลักษณ์นะเราพยายามต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนะ อืมทำไมครูกัฟไม่ใช้ปากกาดำ เจอคำถาม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ประโยค สัญลักษณ์ของเราเราฝึกการวิเคราะห์นะครับแล้วเราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อนถ้าเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ทุกอย่างมันจะง่ายเพราะฉะนั้นมีปลาหมึกอยู่เท่านี้ขายไปเท่านี้เหลือเท่านี้เหลือลูกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวงเล็บที่เราจะต้องการจะหาคืออะไรเนี่ยคือ สี่สิบห้าจุดแปด เอามาทำอะไรกับ ยี่สิบห้า ครับเพื่อจะให้มันเหลือเอามาลบครับ ครู ดูก็รู้แล้วมีเท่านี้ขายไว้เท่านี้ พอเหลือแล้วขายแบ่งใส่ถุงถุงละ แบ่งใส่ถุงครูครับสอนแล้วสอนอีกสอนจนมาป หก แล้วเนี่ยนำมาทำอะไรแบ่งใส่ถุงแบ่งซอยซอยแบ่งมาทำเป็นหาร ศูนย์จุดหก จบแล้วครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์ที่พวกเรา ทุกคนช่วยกันหลังจากนั้นนักเรียนก็นำ ทำไมครับนำประโยคสัญลักษณ์นี้ ไป แสดงวิธีคิดหาคำตอบออกมานะครับ เอามาลบกันก่อนตั้งลบให้จุดให้ตรงกันแล้วเราก็นำมาหารถูกไหมแค่นั้นนะครับครูจะข้ามกระบวนการในการวิธีคิดนั้นไปก่อนพยายามจะกำลังจะสอนตัวอย่างในเรื่องของการ หาประโยชน์สัญลักษณ์วิเคราะห์โจทย์ปัญหาสองขั้นตอนให้ได้ก่อน นะครับ มาดูต่อ ดูซิเราทำถูกไหม อ่าเห็นไหมครับประโยชน์สัญลักษณ์บอกว่าอะไร สี่สิบห้าจุดแปด ลบ ยี่สิบห้าจุดสี่ ปิดวงเล็บและหารด้วย ศูนย์จุดหก เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมครับเราก็มาทำในวงเล็บกันก่อนเนาะคณิตศาสตร์ สร้างจุดให้ตรงกันนำมาลบหลังจากได้คำตอบแล้วก็ทำไมนำมาหารกับตัวหลังถูกไหมครับ ทำทีละขั้นตอนนำมาหารก็ง่ายเลยใช่ไหมก็เหมือนกับเลื่อนจุดไป ถูกไหมก็กลายเป็นหกเลื่อนจุดไปก็กลายเป็นสองร้อยสี่แล้วก็มาตั้งหารจบตอบสามสิบสี่ถุง โอเคนะ โอเคนะครับ จริงๆครูกัฟตั้งใจ ตั้งใจไว้กันบ้านเนี่ยนะครับสองข้อเลยคือสองข้อนี้นะครับแต่เราจะมาช่วยกันทำข้อหนึ่งก่อน เราจะมาช่วยกันทำข้อหนึ่งก่อนนะครับ เราจะมาช่วยกันทำข้อหนึ่งก่อน ข้อนี้แล้วกันครับ ปึ๊บ เอาละ โอ้โอ้โอ้ จินตนา มีน้ำกระเจี๊ยบ สิบหกจุดห้า ลิตรเราจะมาช่วยกันเขียน ประโยค สัญลักษณ์ จินตนามีน้ำกระเจี๊ยบ สิบหกจุดห้า ลิตรแบ่งใส่ขวดขวดละโหแบ่งใส่ขวดครูครับแบ่งซอยย่อยแบ่งเท่าๆกันนำมา ทำอะไรครับ นำมาหารกันครับแทบจะไม่ต้องคิดครูครับ หลังจากนั้นแล้วขายไปขวดละโอ้โหเหมือนมีดินสอห้าแท่งขายไปสิบแท่งละสิบบาทนำมาทำอะไรครับนำมา ทำมาคูณครับครู อย่าอย่าลืมครับบรรทัดครั้งแรกเราทำอะไรเราหาเราก็ใส่วงเล็บให้เขาก่อนแล้วเราจึงมาคูณทำไมครับ ที่หลังใช่ไหมเอ่ย เราจึงมาคูณที่หลังอ้าวครูกัฟไม่ได้สลับขออภัยครับขออภัย ใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันบ้านก่อน อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งก่อนก่อนก่อนไปกันบ้านนะครับขออนุญาตย้อนกลับพูดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับพูดซ้ำอีกหนึ่งครั้งประโยคสัญลักษณ์ อีกหนึ่งครั้งจินตนามีน้ำกระเจี๊ยบ สิบหกจุดห้า ลิตรแบ่งใส่ขวดขวดละเห็นไหมสอนไปตั้งแต่ป สี่ แล้วเจอการแบ่งเท่าๆกันเจอการแบ่งใส่ขวด เจอการแบ่งซอยๆย่อยๆ เรียบร้อยแบ่งใส่ขวดแบ่งใส่โหลแบ่งใส่ตะกร้านำมา หารกันครับ สิบหกจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดสามสาม นะครับ พยายามครับ เรา หนึ่งขั้นตอนที่เราเจอเนี่ย พยายามใส่วงเล็บให้เขา นะครับ แล้วหลังจากที่แบ่งแล้วเนี่ย เขานำไปขายขวดละ นำมาทำอะไรครับ ไปขายขวดละ อันนี้ไม่ได้แบ่งแต่เพิ่มขึ้น ถูกไหม ไปขายไปเพิ่มยอด นำมาคูณกันก็ไปคูณกับ สิบสองจุดห้าศูนย์ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ ถูกไหม เราก็แค่ทำไมครับ เราก็แค่ทำ เราก็แค่ ทำอะไร ทำในวงเล็บก่อน ออกมาเป็นเท่าไหร่ แล้วก็นำไปคูณกับ สิบสองจุดห้า ก็กลายเป็นคำตอบของสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามเราคืออะไร จินตนา ได้เงินกี่บาท ถูกไหม นะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สอง ขั้นตอนค่อนข้างยาก สักเล็กน้อย เพราะว่ามันมีการทำถึง สอง step นะครับ มีการทำถึง สอง step การทำ สอง step นี้มันยากตรงไหน ถ้านักเรียนผิด step ใด step หนึ่ง นักเรียนผิดหมดเลย นะครับ ถ้านักเรียน เขียนประโยคสัญลักษณ์ถูก อันเนี้ยพอมีเขา ที่นักเรียนจะทำข้อนี้ได้ได้ถูกต้อง แต่ถ้านักเรียนทำ แล้วผิดหรือว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ผิดตั้งแต่ต้น มันคือผิดเลยนะครับ ไม่มีการแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเลย โอเคนะ นะครับ การบ้านวันนี้ คือข้อสองนี่ครับ แม่ค้า อ๋อ ไม่เห็นนะ วันนี้ครูกัฟหลอนๆยังไงไม่รู้นะ แป๊บนึงนะลูก สักครู่ครับ สักครู่ เอาละ มาแล้ว มาแล้วนะครับ การบ้านวันนี้ครับ มีหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ คือโจทย์ครับ แม่ค้ามีข้าวสาร หกสิบจุดห้า กิโลกรัม นำมาจัดใส่ถุงได้จำนวนหนึ่ง อ่า แต่ละถุงหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ดูให้ดีนะครับ ข้อนี้เขานำมา อะไร นำมาแบ่ง ใส่ถุง ดูให้ดีนะ ข้อนี้ยากนิดนึงนะครับ นำมาแบ่งใส่ถุง แต่เขาไม่ได้บอกว่าแบ่งได้เท่าไหร่ เขามาบอกเลยว่าแต่ละถุงหนักเท่านี้นะครับ หลังจากที่จัดใส่ถุงแล้วเหลือข้าวสารเท่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ ว่าก่อนจะแบ่งเหลือเท่านี้ เราต้องมาทำอะไรอะไรกันก่อน ลองวิเคราะห์ดูนะครับ แล้วไม่เข้าใจให้ inbox เข้ามาถามหรือ Facebook เข้ามาถามส่วนตัวได้ นะครับ ลองดูครับ ลองฝึกดู ข้อนี้ยากพอสมควรนะครับ ลองดูนะครับ การบ้านส่งให้เรียบร้อย ส่งมาถามได้นะครับ ลองวิเคราะห์ดีๆ โจทย์ต้องการถามอะไรเรา และโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะครับ จะพลิกแพลงได้อย่างไรบ้าง ข้อนี้ไม่เป๊ะๆ ไม่เห็นโจทย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้ ต้องวิเคราะห์ให้ถูกต้อง ว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง และเขาถามอะไรเรา โอเคนะ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ